เดี๋ยวเรามาดู ดินทองออร์แกนิกกันนะครับ ดินทองออร์แกนิกชนิดน้ำฉีดลงดินนะครับ คราวนี้ผมให้มาดูเรื่องสวนทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนที่ปลูกใหม่ อันนี้คือที่เห็นนี่คือหลังจากการใช้ ดินทองออร์แกนิกเราเนี่ย 15 วันฉีดลงพื้น เห็นความแตกต่างเลยไหมครับ ดูครับ แตกยอด นะครับ แตกกิ่งแตกยอดตอกออกแบบธรรมชาตินะครับ นี่คือผลงานของดินทองออร์แกนิกเรา ท่านใดที่ยังไม่เคยได้ใช้แล้วก็ลองหันกลับมาใช้ดินทองออร์แกนิกดูนะครับ แล้วท่านจะได้สมความตั้งใจและในสิ่งที่เราปรารถนามากคือเรื่องทุเรียนเนี่ย ทุเรียนเดี๋ยวนี้มีมือสมัครใหม่เล่นๆนะฮะสมัครเล่นใหม่ๆ ก็คือ เรื่องของทุเรียนเราเนี่ยมาปลูกกันปลูกแล้วมีปัญหาปลูกแล้วไม่โตให้ปุ๋ยอะไรก็ ไม่งาม แต่วันนี้ดินทองออร์แกนิกเราเนี่ยเมื่อฉีดลงดินแล้วเนี่ยเขาจะไปปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุยและดินฟู แล้วเพิ่มตัวจุลินทรีย์แล้วทำให้ต้นไม้เราเนี่ยหรือทุเรียนเนี่ยมันเขาเรียกว่าล่อรากให้ออกมา แล้ว คราวนี้มันเจออาหารที่ดีๆครับแล้วเนี่ยดินทองออร์แกนิกมีข้อดีเขาเรียกว่าแคลเซียมธาตุหลักเราเนี่ยมีสูงมากอัตราการเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยค่อนข้างจะเร็วนี่คือเพียง 15 วันนะครับ ท่านลองดูครับ แล้วท่านจะ ประทับใจไม่มีวันลืมไม่ว่าจะใช้กับทุเรียนพวกไร่พวกสวนใช้ได้หมดเลย วันนี้ฝากไว้ครับ ลองมาใช้ดินทองออร์แกนิกดูนะครับ